คุณผู้ชมคะ ตอนนี้หม่าม๊าก็อยู่ที่เกียวมุซุปเปอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้า เอาไปด้วยค่ะคุณผู้ชม
ผมชอบค่ะ
ก็เดี๋ยวลองซื้อไปกินดู สวัสดีค่ะหม่าม๊าเรอิค่ะ Rei Chan Channel วันนี้นะคะหม่าม๊าจะพาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อของจ่ายตลาดกันอีกแล้วนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตที่หม่าม๊าจะพาไปวันนี้นะคะ เป็นหนึ่งในซุปเปอร์มาร์เก็ตยอดฮิตยอดนิยมของแม่บ้านญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่าแม่บ้านญี่ปุ่นที่นิยม ทำโอเบนโตะนะคะ แล้วก็มีลูกเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่กันนะคะ เนื่องจากว่าได้ของถูกแล้วก็แพ็คใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวหม่าม๊าจะพาไปวันนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เราจะไปกันวันนี้นะคะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตยอดนิยมของแม่บ้านสายประหยัดกันเลยทีเดียวค่ะ และหนึ่งในนั้นก็มีหม่าม๊าเช่นเดียวกันนะคะ ซุปเปอร์ที่นี่นะคะเขาจะเน้นแพ็คใหญ่ๆนะคะแล้วก็ราคาประหยัดนะคะไม่แพงมากนะคะ ผู้ประกอบการร้านอาหารเองก็จะมาซื้อที่นี่เช่นเดียวกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วซ้ายมือเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวมาเข้าไปจอดจักรยานแป๊บหนึ่งนะคะ
ถึงแล้วนะคะ จอดจักรยานก่อน คุณผู้ชมคะ ตอนนี้หม่าม้าก็อยู่ที่เกียวมุซุปเปอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรให้น่าสนใจให้เราซื้อบ้าง เขาจะขายเป็นแพ็คใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าราคาถูกมากๆหม่าม้าชอบมากๆค่ะ ไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็เข้ามากันข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอเดินดูทั่วๆก่อนว่ามีอะไรบ้าง มาเจอปลากระป๋องค่ะ เป็นปลากระป๋องปลาซาบะ อยู่ที่ 159 เยน ถือว่าถูกกว่าในซุปเปอร์ทั่วไปนะคะ มีกระเทียมเจียวด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็ราคาถือว่าไม่แพงมากนะคะ ประมาณ 64 บาท โซนนี้จะเป็นโซนสินค้านำเข้าจากประเทศไทยโดยเฉพาะเลยนะคะคุณผู้ชมมีหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์เอยหรือไม่ก็จะเป็น น้ำพริกแกงเขียวหวาน หรือว่าพริกมัสมั่นไก่ หรือว่าจะเป็นพริก red curry อะไรอย่างเงี้ยก็มีทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผงปรุงรสเนื้อนะคะ ประมาณ 220 บาท 1 กิโล ก็ น่าลองอยู่เหมือนกันนะคะ เอาไว้ใส่ซุปเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรพวกนี้เขาเป็นขายมีซองเล็กด้วยนะคะเขาขายซองเล็กๆด้วย อันนี้จะเป็นผงปรุงรสไก่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นปลาแห้งนะคะ เอาไว้ใส่น้ำซุปทั้งหลายนะคะ
ที่นี่นะคะคุณผู้ชมเขาจะขายเป็นไซส์ใหญ่ๆ เป็นแพ็คใหญ่ๆ กล่องใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่ว่าราคาถูกนะ ราคาไม่แพงเลยอะค่ะ ของแช่แข็งเขาก็จะเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ของแช่แข็งอะค่ะ ถ้าเกิดเราทำโอเบนโตะนะคะทำของเยอะๆ หรือว่ามีลูกเยอะๆอย่างเงี้ยเรามาซื้อที่เนี่ยคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ของเยอะแล้วก็ราคาไม่แพงอะค่ะ เราได้แพ็คใหญ่ๆด้วย เกี๊ยวซ่านะคะ แพ็คใหญ่ๆนะคะ ขายอยู่ที่235 เยน กินอย่างจุใจไปเลยค่ะ เขามีหูหมูด้วยคุณผู้ชมดูดิ มีทุกอย่างเลยอะ ขาหมูก็มีนะคุณผู้ชมดูดิ โอ้อยู่ญี่ปุ่นไม่ต้องอดตายเลยดูดิขาหมูเขาขายอยู่ที่734 เยนรวมภาษีแล้วนะคะ3ขา ว่าถูกนะถูกกว่าตลาดอีกอะถูกกว่าตลาดสดอีกอะ
กุ้งเทมปุระตัวใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชม 10 ตัวนะคะ ประมาณ 106 บาทค่ะ หมู3ชั้นสไลด์ค่ะคุณผู้ชม แพ็คหนึ่งก็1กิโลนะคะ ก็ประมาณ210 บาท เดี๋ยวเอาไปด้วยค่ะ
มันถูกกว่าที่เราซื้อหมูสดในซุปเปอร์มาร์เก็ตอะเราซื้อหมูแช่แข็งเนี่ยมันถูกกว่ามากๆเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมนักเก็ต บ้านเราชอบกินนักเก็ตกันมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาม่าจะเอานักเก็ตไปด้วยนะเนี่ย นักเก็ต1กิโล1กิโลเขาขายอยู่ที่581เยนเดี๋ยวมาจะเอานักเก็ตไปด้วย คุณผู้ชมดูดิ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะถุงหนึ่ง1กิโลนะเขาขายอยู่ที่210เยนนะรวมภาษีแล้วนะคะ ถือว่าถูกนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราไปซื้อกินข้างนอกอะนะเราหรือว่าเราไปซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยถูกกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตเยอะมากๆเลยอะค่ะ อันนี้จะเป็นบรรดาผัก แช่แข็งทั้งหลายนะคะว่าไม่ได้มีเวลานะคะก็เอา แช่แข็งไปเลยแล้วถึงเวลาก็เอามาประกอบอาหารกินได้เลยดูสิคุณผู้ชม ก็ขายเป็นแพ็คๆนะมีเห็ด มีผักมีนู่นมีนี่นะมีเยอะแยะเลยดูดิมีแตงกวาด้วยคุณผู้ชมดูดิ มีหัวไชเท้าด้วยอันนี้เป็นแช่แข็งทั้งหมดเลยนะคะ ผักรวม เยอะแยะเลยค่ะ คุณผู้ชมดูดิมีหัวหอมด้วยหัวหอมแช่แข็งอะ เรายังอยู่ผักแช่แข็งอยู่เลยนะคะ หน่อไม้ฝรั่งก็มีนะคุณผู้ชม ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับแม่บ้านที่แบบว่าไม่มีเวลาทำกับข้าวเนาะเขาก็ พอเลิกงานมาเสร็จปุ๊บก็มีอะไรแช่แข็งในตู้เย็นก็เอามาทำประกอบอาหารได้เลยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะหม่าม้าว่าเป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองที่เขาเอาไว้ใส่ราเมงอะหน่อไม้ดองนะคะอันนี้แพ็คใหญ่เขาขายอยู่645เยนนะคะ1กิโล รวมภาษีแล้ว หม่าม้าชอบมากๆเลยอะซุปเปอร์เนี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่หม่าม้ามาหม่าม้าคิดว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปคงจะเป็นลูกค้าประจำที่นี่แล้วล่ะค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะของฝากป๊าป๊าก็คือนัตโตะป๊าป๊ากับ Rei ชอบกินนัตโตะเดี๋ยวมาซื้อนัตโตะไปฝากดีกว่า ถูกด้วยคุณผู้ชมดูดิ ถูกกว่าซุปเปอร์ถือว่าถูกกว่าซุปเปอร์ทั่วไปนะเดี๋ยวลองซื้อไปกินก่อนไม่รู้อร่อยเปล่า นี่ไส้กรอกอ่ะ1กิโลอ่ะ1กิโลเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ400 400 500เยน496.80 500เยนคุณผู้ชมดูดิและอีกกับป๊าป๊าชอบกินไส้กรอกมากๆเลยเพราะว่าเราทำอาหารเช้ากันนะตอนเช้าแล้วก็ใส่ไส้กรอกไปด้วยเดี๋ยวมาเอาไส้กรอกไปด้วยค่ะ หมูยอญี่ปุ่น ดูดิ289ไม่รู้มันเขาเรียกหมูยอญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่มันเหมือนหมูยอมาก็เลยเรียกหมูยอญี่ปุ่น เป็นเครื่องเคียงนะคะเครื่องเคียงที่คนญี่ปุ่นเขาจะชอบกินแบบ เป็นกับข้าวเป็นเครื่องเคียงของเครื่องเคียงอยู่นะคะที่เป็นดองอ่ะ น่าจะเป็นอันนี้ป่ะ หัวไชเท้าดองเนี่ยค่ะหัวไชเท้าดอง คนญี่ปุ่นเขาจะชอบกินเป็นเครื่องเคียง เนี่ย เนื้อขิงดอง ถ้าใครเคยกินกิวด้งอ่ะ จะต้องเคยเห็นต้องรู้จักแน่ๆเลยเพราะอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นแพ็คแกงกะหรี่สำเร็จรูปก็คือพร้อมทานได้เลยเอาไป อุ่นแล้วก็ทานได้เลย มาเจอแซลมอนแช่แข็งอะคุณผู้ชมดูสิแซลมอนแช่แข็ง แพ็คหนึ่งครึ่งโลนะเขาขายอยู่ที่ 1,134 เยนนะรวมภาษีแล้ว แซลมอนแช่แข็งแพ็คหนึ่ง คุณผู้ชมมาเจอสินค้านำเข้านะที่เป็นพวกมาม่าอย่างเงี้ย ก็ไปเหลือบเห็นนะนึกว่าของไทยนึกว่าเหมือนยำยำมากเลยอะ แต่ไม่ใช่ นะ ต้มยำกุ้งอะ มีแกงเขียวหวานด้วยคุณผู้ชม ลองซื้อไปกินดูเนาะไม่รู้อร่อยป่ะเดี๋ยวลองซื้อไปกินดู ตรงนี้จะเป็นลูกชิ้นต่างๆนะอันนี้ลูกชิ้นปู เขาบอกเป็นลูกชิ้นปู คุณผู้ชมคะหม่าม๊าเจอ โรตีนี่ หม่าม๊าเจอโรตี นี่อยากกินมากเลย อันนี้นะเป็นโรตีนะคุณผู้ชมหม่าม้าเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตในเพจนะคะ ก็คือเขาจะซื้อไปแล้วก็ไปเอาไปทอดแล้วก็ไปทำแป้งโรตีได้เลย โหดีใจมากเลยค่ะ อันนี้เขาขายเท่าไหร่อ่ะ เขาขายอยู่224 เยน แพ็คนึงอ่ะเขามีอยู่2แบบเขาบอกมีแป้งหนากับเป็นแป้งที่เป็นแป้งแบบบางๆด้วยหม่าม้าเอาอันนี้ไปหม่าอยากกินโรตี เอาไปด้วยค่ะคุณผู้ชมดีใจมากๆเลยได้กินโรตีแล้วป๊าป๊าเขาชอบมากหม่าม้าก็ชอบและอีกก็คงชอบค่ะ เลย โอ้ยดีใจเหมือนได้ทองเลย ดีใจมากเลยอยากกินโรตีมานานมากเลยค่ะ คือเราก็คิดถึงบ้านเนาะเราอยู่ต่างแดนเราอยู่เมืองนอกเราอยู่ต่างแดนแล้วก็คิดถึงบ้านเนาะเห็นอะไรแล้วแบบดีใจมากๆเลยค่ะ เห็นอะไรแบบนี้ชอบมากๆเลย เอาจริงๆนะหม่าม้าอยากได้เนื้อไก่ไปด้วยอ่ะหม่าม้าอยากได้เนื้อไก่ไปด้วยเอาจริงๆนะคะ แต่ว่าเขาขายเป็นแบบ2 กิโลแพ็คหนึ่ง2 กิโลเงี้ยมันเยอะมากๆเลยใส่ตู้เย็นคงไม่ไหวแน่ๆเลยอะค่ะ เอายังไงดี โหน้ำผึ้งคุณดูดิ ขวดเบ้อเร่อเลยอะ น้ำผึ้งขวด1 กิโลอะค่ะคุณผู้ชมดูดิ534 เยน ดูดิ ขวดเบ้อเร่อเลยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งขวดเบ้อเร่อเลยขวด1 กิโลอะค่ะ534 เยน ดูดิ ขวดใหญ่มากเลยอะ ซื้อโรตีไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะซื้อนมข้นไปด้วยไปกินกับโรตี เย้ ไปจ่ายตังกันเลยไปจ่ายตังกันเลยไปเลย ไปจ่ายตังกันเลยค่ะ สาเกขวดใหญ่มาก ขวด4 ลิตรอะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมห้างที่นี่นะคะเขาจะเน้นแพ็คใหญ่ๆราคาใหญ่ๆและส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแช่แข็งอาหารแช่แข็งทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะถูกใจสำหรับแม่บ้านทุกๆคนมากๆเลยนะคะแล้วที่นี่นะคะไม่ใช่แค่จะขายเฉพาะ คนทั่วๆไปเท่านั้นนะคะ สำหรับผู้ประกอบการนะคะก็จะมาซื้อกันที่นี่เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะและคลิปหน้านะคะจะเป็นอะไรนะคะอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้หม่าม้าต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนและขอขอบพระคุณนะคะคนที่ติดตามหม่าม้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็ผู้ที่กำลังจะติดตามใหม่นะคะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้หม่าม้าด้วยนะคะอ๋อเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาค่ะวันนี้หม่าม้าต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย